ครับ สวัสดีครับ พุทธนะครับ ก็ผมนี่ก็เป็นไขมันพอกตับเนื่องจากว่าความอ้วนนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ย ก่อนที่จะมาเข้า WeMadeIt เนี่ยนะครับก็ 105 กิโล ซึ่ง 105 กิโลเนี่ยส่งผลทำให้เป็นไขมันพอกตับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับทำให้เป็นกรดไหลย้อน มีอาการแสบร้อนผิวนะครับ ทีนี้หมอก็ให้ทานยานะครับ แล้วก็ให้ออกกำลังกาย ซึ่งวิธีการที่ออกกำลังกายก็คือการเดินนะครับ วันละ 1 ชั่วโมง หรือวันละ1 30 นาที แต่ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ น้ำหนักนี่ก็ยังเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออาจจะลดลงบ้าง แต่โดยปกติก็ไม่น้อยกว่า 104 กิโลนะครับ 104 หรือ 105 กิโลเหมือนเดิม ซึ่งทำให้กลายเป็นกรดไหลย้อนนะครับในเวลาต่อมาโดยเฉพาะ ในช่วงหลังนะครับ ก็เลยส่งผลทำให้ ไม่สามารถนอนได้ในเวลากลางคืนนะครับ ทีนี้โชคดีนะครับที่ได้พบโค้ชนะครับของ WeMadeIt เนี่ยแล้วก็ได้รับประทานเชคนะครับ ซึ่งการรับประทานเนี่ยส่งผลดีก็คือว่า ทานไประยะเวลา 1 เดือนเนี่ยนะครับน้ำหนักเนี่ยลดลงไป 7 กิโล ซึ่งส่งผลทำให้ค่าตับเนี่ยดีขึ้น ค่าตับค่าไตนะครับทำงานดีขึ้น แล้วก็ กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับก็หายนะครับ หมอเนี่ยไม่นัดทานยาอีกแล้วนะครับไม่นัดพบอีกแล้ว อันนี้ก็คือเป็นผลดีแล้วก็ในการทานตัว WeMadeIt ตัวนี้เนี่ยครับทำให้ รู้สึกอิ่มไม่หิวโหยระหว่างมื้อนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขในการรับประทานนะครับ อันนี้ก็คือต้องขอขอบคุณโค้ชนะครับที่ช่วยดูแลนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็น้ำหนักลดลงมา 7 กิโลเนี่ยทำให้สามารถใส่เสื้อผ้าได้ตัวเล็กลง แล้วก็ส่งผลทำให้การใช้ชีวิตการ ดีขึ้น อย่างเช่น อาการปวดเข่า อาการกรดไหลย้อน อาการแสบร้อนผิว แล้วก็ผลตรวจเลือดนะครับ ไขมันพอกตับเนี่ยลดลงค่าไตดีขึ้น ก็รู้สึกประทับใจกับ WeMadeIt มากครับ